วันนี้พาอลิสไปซื้อกับข้าวนะคะ ไปยังลูกหืม หนูไม่สวัสดีเลยใช่ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะยัง อลิสสวัสดีค่ะยังลูก ฮะ ป๊าป๊าทำงานลูกไม่เอา ป๊าป๊าทำงานมาเร็ว ไหนไหนอลิสสวัสดีค่ะก่อนเร็วอลิส สวัสดีค่ะก่อนเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวแม่พาไปซื้อกับข้าวหน่อยเร็วไป มามาไปแล้วนะ สวัสดีค่ะยัง ฮะ สวัสดีค่ะหนูจะไปซื้อกับข้าวแล้ว เอามาเข็นรถเข็นก็ได้มามาเข็นรถเข็นแล้วลูกมาเย้ มาเข็นรถเข็น นางอยากจับแมวนะคะแต่ว่า มันเป็นแมว ไม่ใช่แมว ของเรา เข้าไม่ได้ลูกเข้าไม่ได้ เขาอยู่ข้างในหนูจะเอาอะไรลูก และแล้วอลิสก็เห็นแมวนะคะ ระหว่าง ระหว่างการเดินทางไปซื้อกับข้าวอลิสก็จะเห็นแมว แมวมีสองตัว อะไรลูก หนูอย่าไปใกล้เขามากนะ ไม่เอานะคะ อืมอะไร เอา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 ลาซีอลิสลาซีอลิส ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา นางก็จะวิ่งตามแมวค่ะ หนูจะวิ่งตามแมวไปทำไมลูก เขาไม่อยู่ให้หนูเล่น